ข้อสุดท้ายข้อที่สามงานทอดกฐินปีนี้ จะมีงานหล่อพระไหมเจ้าคะ คือว่าเคยตั้งจิตอธิษฐานว่าทุกปีอยากจะหล่อพระสักปีละหนึ่งครั้ง แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำเอง แต่ก็ได้ร่วมงานก็ยังดี และได้ไปทำที่วัดตาลเอนของเราก็รู้สึกชุ่มชื่นใจไปด้วยบุญกุศล เพราะว่าพระภิกษุสามเณรและแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมล้วนแล้วแต่เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรม เชื่อว่าเป็นเนื้อนาบุญที่ดี เจ้าข้าหลวงพ่อ ไม่เห็นมีงานประชาสัมพันธ์งานกฐินของปีนี้เลยเจ้าคะ เห็นเงียบกันไปหมดเลยเจ้าข้า วงเล็บไม่ต้องกลัวใครตำหนิหรอกเจ้าข้า เพราะคนที่เขาชอบตำหนิพระตำหนิวัดนั้น เป็นเพราะเขาไม่ทำบุญกับพระ ไม่ทำบุญกับวัดเจ้าข้า จึงชอบด่าพระด่าเณรเถรชีเจ้าข้า แต่คนที่เขาทำบุญสุนทานและมีธรรมะ เขาไม่ด่าพระเจ้าข้าหลวงพ่อ ขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วย คำถามจากผู้ปฏิบัติธรรมทางบ้าน ผู้ใช้นามสมมุติว่า ประกาศิตพุทธโกสีเจ้าค่ะ พอโยมพูดถึงประโยคนี้ทำให้อาตมานึกถึงคำพูดของ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วัดสแก อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเคยได้หนังสือของท่านมาตั้งแต่สมัยตอนที่พระอาจารย์ยังเป็นเด็กๆเป็นเณรอยู่อะไรประมาณนั้นนะนะ เพราะว่าบ้านของอาตมาเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากวัดสแกเท่าไหร่ คืออาตมาอยู่ตำบลสำเรือน วัดสแกอยู่ตำบลธนูก็ห่างกันไม่ไกลหรอกนะ ไปมาหาสู่กัน ง่าย และโยมยายก็ชอบมาทำบุญที่วัดสแกอยู่เนืองๆสมัยโบราณนะนะ แต่เก่าก่อนแก่มาแล้วเนาะ คือมีข้อความอยู่ประโยคหนึ่งในหนังสือเล่มนั้นที่ได้รับมานะนะ มีคนเขาพูดประโยคหนึ่ง และหลวงพ่อหลวงปู่ดูนะฮะ ท่านบอกว่าคนดีนะเขาไม่ติคนอื่นนะ ไม่ติคนอื่น แล้วก็มีอยู่ประโยคหนึ่ง ท่านบอกว่าบอกบุญดีกว่าบอกบาป นะ บอกบุญดีกว่าบอกบาป นะ เพราะว่าถ้าบอกบาปเนี่ยเราก็จะไปทำบาป ถ้าบอกให้เราสร้างกุศลสร้างความดีสร้างบุญสร้างสิ่งที่เป็นปัญญา เราก็จะได้ปัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะ หลวงปู่ท่านพูดน่าชื่นใจนะ พอพูดถึงหลวงปู่ดูก็เลยนึกขึ้นมาได้อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน คือเมื่อสามปีที่แล้วนะ มีโยมเนี่ยเขาอยู่จังหวัด ยโสธรนะถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช่แล้วล่ะยโสธรนี่แหละ นะโยมเขาป่วยหนักนะแล้ว คือเรียกว่าญาติก็รู้สึกไม่สบายใจเลยว่าจะรอดหรือไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ปรากฏว่าคุณโยมท่านนั้นก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้ นะพอฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยก็มาเล่าให้ฟังว่า มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเนี่ยท่านยืนนะเป็นรูปปั้นสำริดนะเป็นรูปปั้นสำริดยืนแล้วมือมือเนี่ยถือผ้า อยู่ในมือแล้วผ้าเนี่ยมาลูบที่ศีรษะ นะแล้วโยมรู้สึกตัวหนักๆเนี่ยเบาหายไปเลย นะเหมือนโรคภัยไข้เจ็บหายเลยความรู้สึกนะ โยมก็เลยถามว่า ท่านอยู่ที่ไหนเหรอท่านก็บอกว่าเราชื่อดู นะเราชื่อดูอยู่วัดตาลเอน อยู่วัดตาลเอน นิยมเขาก็จำคำนี้ไงนะทีนี้พอเขาฟื้นขึ้นมาอะไรดีเขาก็เล่าให้ลูกหลานฟังใช่ไหม เด็กสมัยนี้เนี่ยเขาก็จะชอบถามใน Google บ้างในอะไรต่อมีอะไรของเขานะ เขาก็เช็คเข้าไปในระบบไง ก็ปรากฏว่าหลวงปู่ดูมีจริงแต่อยู่วัดสแก นะก็เลยบอกกับคุณตาเนี่ยว่าคือหลานน่ะนะบอกคุณคุณตาหลวงปู่ดูไม่ได้อยู่วัดตาลเอนนะอยู่วัดสแก นะไม่ได้ไม่อยู่วัดตาลเอน แต่คุณตาก็ยืนยันว่าคือหลวงปู่ดูเนี่ยพูดประโยคนี้เลยว่าอยู่วัดตาลเอนอยู่วัดตาลเอน ทีนี้โยมเขาก็พากันมาที่วัดตาลเอนเลยไงเพราะว่าพอเขาเซิร์ชไปเขาพบว่าวัดตาลเอนเป็นสำนักปฏิบัติธรรมไงใช่ไหมเขาก็เลยมา มาเสร็จแล้วเขามาเล่าอาตมาฟัง อาตมาขนลุกเลยไงโยมเพราะอะไรก็เลยให้โยมเนี่ยเขาขึ้นไปศาลาการเปรียญ ขึ้นไปศาลาการเปรียญท่านทุกคนเนี่ยที่ฟังอยู่เนี่ยลองไปดูดิ ที่ศาลาการเปรียญน่ะ มีรูปหลวงปู่ดู วัดสแก ยืนถือผ้าจำได้ไหมที่อยู่ที่ที่บนอาสนะสงฆ์อ่ะ ตั้งอยู่หนึ่งองค์ โยมเข้ามาถวาย โยมเขาเห็นเขาก็ตกใจ แล้วโยมผู้ชายคนนี้บอกนี่แหละพระองค์นี้แหละที่ไปเข้าฝันฉัน เนี่ยแหละองค์ที่ยืนอย่างนี้เลยสำริดแบบนี้เลยเป็นหุ่นแบบนี้เลย ในมือถือผ้าอย่างนี้เลยเห็นไหมนี่ขนาดหลวงปู่ดูท่านรูปปั้นท่านมาอยู่ที่วัดตาลเอนนะ ตัวจริงๆของท่านอ่ะอยู่วัดสแกแต่บารมีท่านโอ้โหแผ่ไพศาลไปปกป้องคุ้มครองโยมได้ขนาดนั้นเลยนะอันนี้โยมมาเล่าให้ฟังนะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะเล่าสู่กันฟัง นะโยมก็ แบบเอ๊ะแต่โยมก็ได้มีโอกาสไปวัดสแกด้วยนะเพราะไหนๆโยมมาถึงอยุธยาแล้วโยมเพราะโยมก็ตั้งใจมาสองวัดนี่แหละ คือมาวัดสแกด้วยแล้วก็มาวัดตาลเอนด้วย แต่โยมก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาเจอรูปปั้นหลวงปู่ดู ของวัดสแกเนี่ยแต่มาตั้งอยู่ที่วัดตาลเอนบนศาลาการเปรียญนะเดี๋ยวทุกคนเนี่ยที่ฟังอยู่เนี่ยไปพิสูจน์ดูได้เลย อยู่บนศาลาการเปรียญนะหลวงปู่ดูวัดสแก แต่โยมเข้ามาถวายที่วัดตาลเอนโยมนะ ก็เลยนึกถึงคำพูดที่ว่าคนดีเขาไม่ติคนอื่นที่โยมว่าเนี่ยว่า คนที่ชอบด่าคนนั้นคนนี้นะเป็นเพราะเขาไม่ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคนทำบุญหรือทำดีเขาไม่ด่าคนอื่นหรอกอะไรก็คงจะจริงของโยมอย่างที่ว่าเนี่ยนะ ทีนี้กฐินใช่ไหมกฐินรู้สึกว่าเขาจะทอดกันวันที่เท่าไหร่ ต้นเดือนพฤศจิกายนน่ะเป็นวันอาทิตย์เป็นวันอาทิตย์แรกของเดือนเลยอะแต่มาจำไม่ได้สักวันที่เท่าไหร่นะ อันเมตตาปราณีประเสริฐนัก เมธีทักว่าดีแน่แท้นักหนา เพราะเป็นธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมา ผูกโรกาค้ำจุนพ้นโพยภัย แม้นไปไหนให้ใครคนเขารัก จงประจักษ์เมตตาให้เขาเห็น จะประเสริฐเชิดชูใจร่มเย็น นี่เพราะเป็นอานิสงส์เมตตาธรรม ขอพระคุณเจ้าและญาติโยม จงพ้นทุกข์พ้นภัย จากการเวียนตายว่ายเกิด ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร